มื้อนี้มีเมนูแกงจิ้งหรีด แกงแมงจีซอนใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง แซ่บๆกันเลยครับพี่น้อง ชิมเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้อง อู้แซ่บครับพี่น้อง มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยครับ ใส่พริกแห้งลงไปเลยครับพี่น้อง ตำพริกแห้งจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง แล้วก็ใส่ตะไคร้ครับพี่น้อง ตำใส่กันไปเลยครับพี่น้อง จั่งตำกระเทียมหอมแดงทีหลังครับพี่น้อง เพื่อให้มันมุนๆแซ่บๆครับพี่น้อง สูตรเด็ดครับพี่น้อง ตำไปเรื่อยจนมุนเอดเป็ดพี่น้อง มุน อันนี้จิ้งหรีดของเฮาครับพี่น้อง จิ้งหรีดแมงจีซอนครับพี่น้อง ล้างเรียบร้อย ใส่สะอาดเรียบร้อยครับพี่น้อง ข้างหม้อเลยครับพี่น้อง ใส่คนอร์ลงไปครับพี่น้อง ตามด้วยเครื่องที่เฮาตำครับ ใบมะกรูดฉีกชิ้นงามๆเลยครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง รอน้ำเดือดจักหน่อยพี่น้อง คนๆจักหน่อยครับพี่น้อง พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่จิ้งหรีดแมงจีซอนของเราลงไปเลยครับพี่น้อง คนจักหน่อยพี่น้อง เปิดไฟจักหน่อยครับพี่น้อง แนมบ่เห็นครับพี่น้อง มืดแฮงโพดพี่น้อง ค่ำแล้ว เปิดไฟแบตจักหน่อยครับพี่น้อง ใส่เกลือไปจักหน่อยครับพี่น้อง แล้วก็ใส่ผงนัวจักหน่อยครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ เอ้า แบตหาย
หมูอย่าเอาขวดเอาแต่ช้อน
ใส่ผงนัวลงไปแล้วก็ใส่น้ำปลาเมื่อยครับพี่น้อง โอ้ ปลาร้าครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับพี่น้อง แซ่บนัวเลยครับพี่น้อง หน่อไม้เราต้มเรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง แซ่บขนาดครับพี่น้อง เติมน้ำไปจักหน่อยครับพี่น้อง คนโคเลโคเลจักหน่อยครับพี่น้อง ใส่รสดีจักหน่อยครับพี่น้อง เติมรสชาติจักหน่อย คนโคเลจักหน่อยครับพี่น้อง ชิมเบิ่งครับพี่น้อง โอ้แซ่บครับพี่น้อง ใส่อีตู่ โอ้บ่แม่นครับ ใส่คุณตู่ลงไปเลยครับพี่น้อง แซ่บๆกันเลยครับพี่น้อง มื้อนี้เมนู มื้อนี้เมนูอาหารป่าครับพี่น้อง แซ่บๆกันเลยครับพี่น้อง จวดๆ